สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ก่อตั้งขึ้นโดยรวบรวมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์และช่วยเหลือเกื้อกูล ร่วมทำกิจกรรมเป็นคุณประโยชน์ระหว่างสมาชิก ชุมชน และสังคม เพื่อส่งเสริมเผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็นทางวิชาการ และร่วมมือกับองค์กรการกุศล เพื่อการกุศลและองค์การสาธารณประโยชน์ เพื่อสาธารณประโยชน์ ร่วมถึงเผยแพร่ชื่อเสียง และถือเป็นการประกาศเกียรติคุณของมหาวิทยาลัย ทั้งนี้ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ในปีการศึกษา 2567 ได้มีโครงการที่ผ่านการพิจารณาเรียบร้อย และได้ดำเนินโครงการแล้วเสร็จจำนวน 8 โครงการ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมนักศึกษาและให้การช่วยเหลือ เพื่อเสริมสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน โดยมอบทุนการดำเนินการให้นักศึกษาได้ดำเนินการจัดทำกิจกรรมได้อย่างสำเร็จลุล่วง สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ได้ส่งมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาในแต่ละปี โดยมอบคณะและวิทยาลัยละ1ทุน ให้นักศึกษาที่เรียนดีกิจกรรมเด่น โดยกิจกรรมได้ดำเนินการตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน และได้มีการสนับสนุนกิจกรรมอื่น ๆ รวมถึงสนับสนุนกิจกรรมมหาลัยใกล้เคียง เพื่อเป็นความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกัน